สวัสดีค่ะ พี่นี่สาวอุดรคนโก้ค่ะมื้อนี้มา มาเที่ยว อ่างเก็บน้ำนะคะเนาะ อ่างเก็บน้ำ ที่สวิตเซอร์แลนด์ ภูเขาค่ะ ดูภูเขานะคะ สวยงามบ่ค่ะ อันนี้ก็เป็นเหว นี่ก็เป็น ลมลม ตอนนี้บ่มีลมค่ะ เอฟ ซี ค่ะบ่มีลม อยู่บนยอดเขา ไม่รู้ว่ากี่กี่มิลเมตร ไม่รู้ว่ากี่พันเมตรนะคะ เห็นบ่ค่ะต้นสน ต้นสน
On est à la
Rond-point de, de chalet.
Ouais.
Il y a la Bismarck Lagon, le, le ressort. Le ressort je ne l'ai jamais vu. Donc, euh,
Ah oui, bah ouais,
ah ouais? Ok.
À chaque fois, ouais, quand tu sors des tunnels, euh, au milieu de deux blocs de tunnels,
Ouais. Ah, mais c'est toi qui m'avais dit. Ouais,
t'as un espèce de filet par terre. Tu vas juste par terre ce filet avec le...
ouais, ouais. Ah,
Là, il y en a.
ouais, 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 je crois que je vois où c'est.
D'ailleurs, là où on a marché quand on a fait le tour du Mont Blanc,
Ouais,
on est passé par un endroit où ça s'appelle euh, le Saint-Perron. En fait, Perron, c'est le nom euh, que les gens ils donnaient avant pour le restaurant.
ouais, ouais. Ah,
Là-bas où
du coup, euh, voilà.
Saint-Perron.
Le restaurant, en fait, hein.
Mais ça ressemble à.
นี่คือเขื่อนนะคะเนาะ เขื่อนที่ บนเขาที่สวิตเซอร์แลนด์เนาะ ย่างอ้อมเขื่อนค่ะ แต่ว่าห้ามพลาดนะคะ ถ้าถ้าพลาดก็คือ ตกเลย
Tu, ça, c'est un médicament.
Ouais, ouais, ouais.
ว้าว joli
Dis donc, hein. Joli, hein?
สวยบ่ค่ะ เอฟ ซี ขาสวยบ่ มันอยู่ในร่มมันก็เลยถ่ายวิดีโอได้สวยงาม เรียก ว่า
Ouais, laisse pas, laisse passer.
โอเค
Ah ouais, super. Ça sort bien, hein?
อือฮึ
Bonjour.
Bonjour.
Bonjour. Ouais, la luminosité est, est parfaite.
เดินรอบเขื่อน เขื่อนโซเซ
Zeuzier.
โซโซเซีย
Voilà, ouais, un peu.
โซเซีย เขื่อนชื่อว่าโซเซียค่ะ ที่นี่มาครั้งแรก เบิ่งมุมนี้ค่ะ ดูมุมนี้ ดูมุมนี้ มันเป็นเขื่อนเนาะค่ะ ไม่ใช่ทะเลสาบ จู เอามุมนี้เนาะค่ะเนาะ เอามุมนี้สวยๆ อยู่ ยอดเขาอะไรไม่รู้ ที่เขาทำเป็น เขื่อนเก็บน้ำไว้ใช้สำหรับคนข้างล่างเนาะค่ะเนาะ ย่างมาแล้ว สามีกับลูก เขาเจ้าพากันย่างสิล่ะค่ะ กินข้าวแล้ว น้ำตก On va descendre où? Où on va descendre? Ici? น้ำที่ไหลลงมานี่คือส่งน้ำไปที่หมู่บ้าน อยู่บนเขา สองพัน เมตร จากระดับน้ำทะเล แยกออกจากเขื่อนเนาะค่ะเนาะโอ้เหลือไกล ระยะทางก็เหลือไกลอยู่นะคะ <laughs> Toi, tu fais boucher le, le chemin.
Ouais.
Hein?
Hein? Oh, ça bouge tout seul.
Tu fais. การเดินรอบเขื่อนกะสิ้นสุดกันแล้วเนาะค่ะเนาะโอ้ยเมื่อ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 ยขาหัวเข่าหัวเข่าค่ะหัวเข่าปีนเขาพร้อม มันก็เลยเหนื่อยนึกว่าจะไม่ได้หนึ่งรอบแล้วนะสองชั่วโมงค่ะสองชั่วโมง เดินรอบเขื่อนค่ะ โอเคค่ะ พี่นี่สาวอุดรคนโกก็สิได้จบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะ คลิป อ่า เขื่อนภาษาฝรั่งเศสว่า บาคาชค่ะ บาคา บาคาชนะคะ มันอ่านยากอยู่ภาษานี่ ชูชู สวัสดีครับ